เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ฟักทองค่ะ อืม อร่อยค่ะ อันนี้ค่ะ บีทรูท น่าจะใช่นะคะ บีทรูท ลองชิม อืม กรอบ อร่อย อันนี้อะไรไม่รู้อะ แตงกวา ไม่ใช่อ่ะ อืม กรอบค่ะ ไม่แข็งนะคะ เคี้ยวได้ อืม นี่ อันนี้ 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 เห็ด ลองดู เห็ด เห็ดกรอบอ่ะ ชิมก่อน ไม่มีกลิ่นนะคะ อืม อร่อยนะคะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะ เป็นคนที่แยกประเภทผักไม่ค่อยเป็นอะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้รู้เลย กล้วย ดูคะ มาชิมก่อน อืม อร่อยเพลิน กินไหม อันนี้ไม่รู้จักชื่อผักสักอย่างเลยอะ อันนี้อะไรคะ
เหมือนจะเป็นกล้วย
ไม่ใช่อะ ไม่ใช่กล้วย
อะไรอ่ะ กินแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นมันม่วงทุกคน ชิมดู อืม อืม อันนี้แข็งนะคะ นี่ให้ชิมนะคะ หมดถุงละ สั่งซื้อกันได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ